ไป ไป กูจี้ตามพี่แพรวาไปเลย <laughs> ส่งน้องเข้าบ้านนะลูกนะ อ่าเปิดประตูให้น้อง ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวประตูหนีบมือ อาจูงน้องเข้าไป จูงน้องเข้าไป อ่าน้องเข้าไป เอ๊ ไหนห้องน้องอยู่ตรงไหน อ่าเปิดประตูให้น้องเลยเอากุจีมา ไปไปจูงกุจีมาลูก เอากุจีเข้าไป จูงกุจีมา อ่ากุจีมา เอามา อ่า อ่า อ่าจีมาอ่ากุจีขึ้นไป จีขึ้นไป อ่านั่นไงกุจีขึ้นบ้านแล้วเก่งเก่ง